สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูทีวีมาฝากกันครับ หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าการดูทีวีจากระยะไกลหรือใกล้เกินไปนั้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพสายตาของเราได้ แล้วระยะห่างที่เหมาะสมในการดูทีวีคือเท่าไหร่กันนะ เอาเป็นว่าผมมีสูตรง่ายๆมาแนะนำครับ สำหรับทีวีรุ่น เอช ดี ระยะห่างทีวีที่เหมาะสม เท่ากับขนาดหน้าจอทีวีหน่วยเป็นนิ้ว
คูณสี่
ตัวอย่าง ทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้ว ระยะห่างที่เหมาะสมคือ
สามสิบสองคูณสี่
เท่ากับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตร
สำหรับทีวีรุ่น โฟร์ เค ระยะห่างทีวีที่เหมาะสม เท่ากับขนาดหน้าจอทีวีหน่วยเป็นนิ้ว
คูณสี่
ตัวอย่าง ทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว ระยะห่างที่เหมาะสมคือ ห้าสิบห้า
คูณสี่
เท่ากับ
สองร้อยยี่สิบเซนติเมตร
นอกจากสูตรนี้แล้วยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมเช่น ความชอบส่วนตัว บางคนอาจชอบดูทีวีจากระยะไกลกว่าคนอื่นๆ สภาพแสงในห้อง แสงสว่างจ้าจะทำให้ตาล้า ควรปรับแสงในห้องให้เหมาะสม เฟอร์นิเจอร์ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ขวางทางสายตา สำหรับเด็ก แนะนำให้เด็กดูทีวีจากระยะห่าง สองถึงสี่ เมตร จากหน้าจอ ควบคุมเวลาในการดูทีวีของเด็ก ไม่ควรเกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน เลือกเนื้อหาที่เหมาะสมกับวัย สุดท้ายนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพสายตาของเราด้วยนะครับ พักสายตาบ่อยๆ ระหว่างดูทีวี ลุกขึ้นยืน เดินไปเดินมาบ้าง ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสายตา ตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพียงเท่านี้เราก็สามารถดูทีวีได้อย่างสนุกสนาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพสายตาแล้วครับ